ครับผมก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องเพื่อนอีสาน Story นะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับบ่ได้ลงคลิปโดนก็ลงคลิปล่าสุดประมาณสองมื้อ สองมื้อขึ้นหลังนะครับ เป็นคลิปนิทานกล่อมนะครับจังไดก็ฝากเข้าไปเบิ่งได้เด้อครับผู้ใดทันได้เบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับดักหนูนะครับ หรือว่าบ่วงหนูนะครับบ่วงหนูของเฮานี่สิเป็นบ่วงลวดนะครับ ครับผมพรานโคกเพิ่นเฮ็ดไว้ท่าแล้วจังไดก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้ให้พามาพามาเบิ่งนะครับ วิธีการเฮ็ดบ่วงหนูนะครับ หรือว่ากับดักหนู เป็นกับดักลวดนะครับ ที่พรานโคกเพิ่นเฮ็ดเตรียมไว้นะครับกำลังเขากำลังสิแก่กำลังสิ ได้ไปใส่หนูนะครับ
ออกล่าหนูใกล้ฮอดฤดูอิหยังก็ฤดูออกล่าหนู
ออกล่าหนู ครับผมฤดูออกล่าหนู
อีกประมาณจัก ประมาณกลางเดือนเพิ่นก็เกี่ยวข้าว
กลางเดือน พฤศจิกาแล้ว
แม่น
แม่นครับ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาประมาณต้นต้นธันวาปลายพฤศจิกาประมาณนี้นะครับ ครับผมกับอุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับ มี นี่นะครับ เป็นไม้ไม้เสียบไม้เสียบอาหารนะครับ คล้ายๆเป็นไม้เสียบไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แต่ว่าบ่แม่น
ไม่เสียปลาดุก
มันเป็นไม้เสียบปลาดุกว่ะเออไม้ไม้เสียบปลาดุกนะครับ
แม่น
ผมแล้วก็มีมีลวดครับลวดดักหนูนะครับ เป็นลวดดักหนูเบอร์สิบสองนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ก็ใส่ได้แต่ว่า มันอาจจะเส้นน้อยไป
น้อย มันเส้นน้อย
ย่านมันขาดเนาะ
แม่น
ถืกหนูพุกหนูหยังมาทีแล้วมันขาดมาเดี๋ยวมันบ่อยู่นะครับ แต่ว่า อันหลักมันนี่รับประกันอยู่แน่นอนครับพรานโคกเพิ่นว่าบ่มีหักบ่มีหยังครับ
มีแต่ขาด
แล้วก็ นี่ครับมีครีมครีมนะครับไว้ถ้าตัดลวดซ้ำนี้ครับแล้วมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยนะครับ ว่าพรานโคกเพิ่นเฮ็ดจังได ครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็เตรียมลวดมันมาพรานโคก
แม่น
ลวดเบอร์สิบสองเฮาครับ ลวดเอามาเฮ็ดเป็นบ่วงนะครับ เป็นบ่วงตัว ที่ดักหนูนะครับ เฮากะเอาจังไดครับ ความยาวความหยังจังซี้
กะกาเบิ่ง กับทางกับ
กับ
ช่วงในช่วงหัวช่วงข้อมันนี่แหละ
อ๋อกะ
กาเอาว่านั่นเลย
ครับผมเนี่ยครับเฮาก็ นำลวดนะครับ มาพันกับตะปูประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาคีม พันให้แน่นนะครับ เพื่อบ่ให้มันหลุดนะครับ ผม นี่ครับพอพันให้มันแน่นแล้ว มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ออกมาสมมุติว่าเราได้ความยาวแล้ว พันแน่นๆแล้ว
มัดแล้ว
มัดแล้วเนาะ เราก็สิเอามาวัดความยาวนะครับเราก็สิได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ผม มันจะเป็นห่วงนะครับ เพื่อให้เอาสายปลายอีกข้างนึงนะครับ ไปสอด ครับผม แล้ว เราพอพันแล้วปุ๊บเราก็นำมาตัดนะครับ ตัดเอาความยาวที่พอเหมาะนะครับ ที่เรา วัดไว้แล้วนะครับ ว่า ให้มันพอดีกับหลักของเรานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผมเป็นขั้นตอนการตัดสายนะครับ ดึงสายไปตัดนะครับ นี่ครับเฮาก็สิได้ออกมาเป็นจั่งซี้ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อสิเตรียมเอาไปมัดใส่หลักนะครับ หรือว่าไปพันใส่หลักอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมก็ระหว่างที่รอพานโคกเพิ่นเฮ็ดอันนี้นะครับ ตัดลวดนะครับ ผมก็สิมาอัน ไม้ไม้ถานะครับ วัดความยาวนะครับ ว่าเฮาสิเอาลวดนี่มัดใส่หม่องใดนะครับ ก็คือนี่ครับ ผมเฮ็ดไว้แล้วไม้หนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็สิเอามาไม้กับอีกหลายๆไม้นะครับ ไม้ทัดบ่มีนะครับก็เอาไม้ขีดเอาเลยนะครับนี่ครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ ผม
อิสกะ
แล้วก็ กาเอาเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ พอเฮาได้ไม้มาแล้วก็คือเฮาสิเอาลวดมัดใส่หม่องนี้นะครับเฮาก็ นำคีมนะครับ จะใส่เป็นคีมหรือว่าเป็นมีดก็ได้นะครับ มาบ้านเฮาเอิ้นว่าหยังมาบักบ่
มาบัก
มาบัก
บักให้มันเป็นห้อย
ภาษาไทยเอิ้นหยังล่ะภาษากลางเอิ้นหยัง
อย่างเนาะ
มา ทำเป็นร่องนะครับเฮ็ดเฮ็ดให้เป็นร่องนะครับ ครับผม มาบักกันล่ะครับ เอาง่ายๆเนาะ มาบักให้มันเป็นร่องพอให้ลวดมันมัดอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม นี่นะครับ เอากล้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ คือคือ เฮามาบักให้มันเป็นร่อง เพื่อที่จะเอาลวดนะครับนี่ครับ เพื่อที่จะเอาลวดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาลวดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะลวดตัวนี้มามัดใส่นะครับ
ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะเอามามัดใส่หลัก
ครับผม การ พานโคกเพิ่นได้นำนี่นะครับ อันเอาลวดบ่พานโคก
เอาลวดเอาปลายทางนี่เอามาสอด
ปลายลวดนะครับ อีกทางหนึ่งเขามาสอดตรงที่เฮาเฮ็ด
อ๋อมันคือสั่น
เฮ็ดเป็นห่วงไว้แม่นบ่
แม่นเฮ็ดเป็นห่วงเห็นเป็นห่วง
เฮ็ดเป็นห่วงไว้ ครับผม เฮาก็สิได้นำมามัดใส่หลักนะครับ มาผูกใส่หลัก ที่เฮา ที่เฮาบักไว้แล้ว
บักแม่น
<laughs> ที่เฮาบักไว้แล้วนะครับ
เอาเอามาพัน
นะครับ มาพันให้มันแน่นครับ กล้องเขามาเบิ่งไกลๆครับ
กับว่าแน่นปานใด อ๋อบ่แน่นปานใดดอกก็ ญาติมันขาดแน่เฮาก็ พันพันพันพอมันอยู่พอมันแน่นแล้วครับ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
มัน ประมาณนี้ครับ
ก็สิออกมาเป็น
มันคือสั่น
ครับผม
นี่ครับมันก็อยู่มาประมาณนี้ครับ
ก็ ก็สิออกมาประมาณนี้นะครับหมายว่าเวลาเฮาเอาไปดักหนูหนูหนูมันก็สิแล่นมาเนาะแล่นมาแล่นมาปึ๊บพอมันเข้าบ่วงแล้วเข้าบ้านเข้าบ่วงเข้ากับดักนะครับ
อืม
แล้วมันก็สิแล่นไปแล้วมันก็สิหูดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วหนูก็สิติดกับดักเฮานะครับ ครับผมก็ ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเฮ็ด บ่วงหรือว่ากับดักหนูนะครับ เป็นกับดักหนูแบบลวดนะครับ ครับผมก็สำหรับการเฮ็ดบ่วงเฮานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากรู้รายละเอียดอิหยังมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามหรือว่าเข้ามาทักทายได้นะครับ ผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้า ว่าหมู่เฮาสิไปใส่บ่วง หรือว่าสิไปหาหนูอิหยังอยู่ไสจั่งใดนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเฮาด้วยครับผม ครับก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพาโก็สวัสดีครับ